ถ้าให้พูดถึงประเพณี ภูมิปัญญา และวัฒนธรรมของภาคใต้ พี่คิดถึงอะไรบ้างล่ะครับ
ถ้าจะถามว่าภาคใต้มีอะไรที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมบ้าง ประเพณีชักพระไอ้น้องเจ้า
สำหรับผมภูมิปัญญาก็ต้องการทำเรือพาย
วัฒนธรรมก็ต้องเพลงบอกไง
จากสามสิ่งที่ต่างกันจะช่วยเป็นหัวข้อหลักให้กับเราในการมุ่งไปสู่คำตอบของสิ่งที่เรากำลังตามหาอยู่หรือไม่ใน
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้ครับมาอยู่กับพวกผมแก๊งรวมเพื่อนครับกับรายการซีรีส์ on Tour ตอนนี้พวกผมอยู่กันที่ตำบลคลองสลากอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพวกผมมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับภูมิปัญญาการตกแต่งและทำเรือยาวนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ และตอนนี้ที่นะครับเรามาถึงแล้วนะครับ ที่นี่คือที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน เราจะมาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการตกแต่ง และทำเรือยาวกันที่นะครับเพื่อการันตีความเชี่ยวชาญจากแชมป์พระราชทานประเทศไทย3สมัยติดนะครับ ไปกันเลยครับ
ครับ
จุดเริ่มต้นความเป็นมาของการสร้างเรือพนมพระแหลมทอง มีความเป็นมาอย่างไรเหรอครับ
ผู้ตายนะ
ได้ครับ
วัดแหลมทองนี่เดิมๆมันใช้เรือกันมาชุมชนในบ้านนั้นซึ่งก็จะทำเรือมาก่อน ตอนหลังก็มีถนนเข้ามาตอนทำรถพนมพระ
และเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่แสดงถึงภูมิปัญญาของการทำเรือพระแหลมทองคืออะไรครับ
เอกลักษณ์ก็มีมันเป็นการรวมตัว ของช้างในชุมชนวัดแหลมทองเองไม่รู้สิวัดทั้งหมด มันเป็นช้างลายขะแนงช้างเล็กช้างปลูกเล็กคนหนึ่ง ทำจากพัดสีรถบัส ซึ่งงานช้างเล็ก ประกอบสร้างขึ้นมาช้างไม้ช้างชะลูลายอยู่ที่เอลายซึ่งเอาไม้อัด ที่แปะกับเล็กซึ่งสร้างมิติก็มันขึ้นมาช้างวานลวดลาย ดาการแกะชะลูการลงลายได้วันนี้จะมีทีมงานของเราทำแบบนี้ ช้างดอกไม้ได้จะเป็นคนของชุมชนบ้านเองมั้งของวัดแหลมทองมั้ง
เสน่ห์ด้านใดบ้างนะครับ ที่เป็นของเรือพนมพระที่สามารถชนะใจกรรมการได้ครับ
คือมันเป็นการเสน่ห์ก็เป็นการรวมแรงรวมใจของ บ้านวัดโรงเรียนมันเป็นพลังบวรนั้นชาวบ้านมารวมตัว ซึ่งมันทำมารวมคนนี้คิดคนนี้คิด concept มาคนนี้คนลงมือทำคนนู้สร้างงานสร้างอะไรซึ่งมันเสน่ห์อย่างนึงโดยไม่มีค่าแรงค่าจ้างเลย เป็นชาวบ้านวัดแหลมทองล้วนๆที่ว่าเขารวมมันทำการออกแบบการหาซี่หาอะไรกับปรึกษาหารือกันภายในกลุ่มว่าเที่ยวแบบไหนแบบไหน แรงก็ชาวบ้านก็มาช่วยกัน มันถาซี่ได้ไหมเนี่ยชาวบ้านทำได้ชาวบ้านมาช่วยกัน น่าจะเป็นเสน่ห์ตรงนั้นเลยที่ได้ชนะคนได้ชนะใจกรรมการได้
แล้วตัวเรือพระเนี่ยทำมาจากวัตถุดิบต่างๆ ที่อยู่ในตัวชุมชนในท้องถิ่นนี้เป็นภูมิปัญญาของที่นี่ทั้งหมดเลยเหรอครับ
มันไม่ต่างหมดบางอย่างก็มันเป็นไม้กระดาษอัดไม้กระดาษอัด เอามาแกะลายเป็นลายซ้อนไอ้ชะลูไม้ที่เขาเอามาซ้อนนั่นเนี่ย
ซ้อนกันใช่ไหม
แต่บางอย่างก็เป็นภูมิปัญญาไปเสริมเช่นทำเสวียนหม้อให้มันดูสวย ทักหลูทักกรอแต่แฟนนั้นมันสวยมันก็เป็นภูมิปัญญาด้วย
และตัวลักษณะที่โดดเด่นของเรือพระครับ ความหมายของพระที่นั่งบุษบก ขนาดลำเรือ สี จิตรกรรมต่างๆ การใช้คนลาก การมีนางรำ และตัวคนถือธง คนลากหรือนางรำเนี่ยอะไรพวกเนี้ยครับ คืออะไรเหรอครับ
ก็เราทำบ้านกันเป็นทีมชุดทีมนางรักก็คือนางรักชุดนางรำก็จะห้ามาเป็นจุดเป็นจุดออกมาอ่านออกแบบเสื้อผ้าหน้าผมจะมีกลองยาว ให้คุณได้รำนึ่งนางรักนี่คือเรือนี่มันเตือนที่เองไม่ได้รถพนมพราน มันไม่สามารถขับเคลื่อนเองได้ต้องลาก ตอนที่พาไปเรียกก็ต้องใช้คนหมากขำสายไฟมั่งพอเป็นเรือพระของวัดแหลมทองเป็นเรือพระขนาดใหญ่เวลาที่พาข้ามเมืองนี่มันลำบากต้องมีคนไปคนช่วยกันมาก
พูดถึงบุษบกว่าบุษบกนี่คือเป็นพระขึ้นการอัญเชิญพระขึ้นไปบนหิ้งใช่ไหมครับ
พระขึ้นยื่นอยู่สามรูป สามปาง ปางอาสมุทรปางอามยา ปางกระตานพร เป็นพระโบราณพระประจำวัดพระดีของวัด
โอ้แม่สาวน้อย ดูนะครับ มีการใช้ color อะอะไรอะ ไอคุณนั่น
ตัวประเพณีชักพระทอดผ้าป่านี่คือมีที่มาอย่างไรนะ
เป็นที่มาที่ไปอย่างไรอย่างนี้ก็ หลวงพ่อใหญ่โตมาแล้วนี่ก็มันมีอยู่แล้วคือเราก็สืบต่อเจตนาของบรรพบุรุษคือทำต่อมาเรื่อยๆหลวงพ่อใหญ่ก็มีทีมงาน ช่างเข้าไปช่วยกันคือเป็นชาวบ้านล้วนๆเลย มันก็ต่อยอดกันมาเรื่อยๆ
คือจุดเริ่มต้นของเรือพระนี่คือมันเคยอยู่ในน้ำมาก่อนครับ แล้วพอขึ้นมาบนบกก็เลยต้องใช้ตัวคนลาก
ตอนนี้เรือพนมพระวัดแหลมทองก็ยังเป็นหนึ่งในสี่ที่เรือนะทางน้ำ แล้วก็ยังทำอยู่ แต่พอท่านนั้นถึงวัดแหลมทองก็สร้างเป็นบุษบกไอเป็นรถพนมพระไปทางบกอีอย่างนึงมีทางน้ำทางบกที่วัดแหลมทอง
แล้วประเพณีชักพระนี่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตและการอยู่อาศัยของชาวบ้านยังไงครับ
เกี่ยวข้องและชุมชนในบ้างนี่มันเป็นชุมชนที่ใช้เรือเหมือนที่หลวงพ่อใหญ่หวาเลย เพราะว่าถึงวัดแหลมทองนี่ท่านนั้นเพิ่งถึงไม่กี่ปีทีท่านนั้นเพิ่งถึง 4-5 ปีนี่ชาวบ้านจะนำเรือเลยตกแต่งเรือให้สวยงามวิ่งมาถึงตักบาตรเสร็จแล้วก็ลาเรือพนมพระทางน้ำไปที่หน้า หน้าที่เขาประเพณี ที่ หน้าตลาดมันดอนนะ ซึ่งเขาก็ฉายเรือแห่กันไปเพกันแต่เขาลาเรือกัน
แสดงว่าในสมัยก่อนนี่คือตรงบริเวณนี้ก็คือเป็นเหมือนน้ำหมดเลยอะ
เป็นเหมือนก่อฉายเรือกันทั้งเพใครที่ไปตลาดที่ไปทำบุญก็ต้องเรือผ่านทางเรือหมด ซึ่งมันจะอยู่คู่กับชุมชนมานานแล้วเลยรถเรือพนมพระรถพนมพระนี่จะมาทีหลังมาไม่กี่ปีที
และความร่วมแรงร่วมใจของคนในชุมชนสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อประเพณีได้อย่างไรเหรอครับ
นี่มากเลยเพราะว่าถึงประเพณีคนจะรวมตัวโดยไม่มีค่าจ้างค่าแรง คนที่จะเดินไปกับเรือพระที่ประกวดขบวนอะไรแบบนี้ก็จะรวมตัวกันช่วยกันเอาตั้งทำบุญในวัด
ทางตัวประเพณีชักพระเนี่ยเรือพนมพระแหลมทองนี่เกี่ยวข้องกับประเพณีชักพระอย่างไรเหรอครับ
ก็ มันเป็นประเพณีมายาวนานแล้วเลยที่ว่า ที่ก้อนมาเล่นตองก็ทำเรือมาตลอดเลยพอท่านนุ่นถึงก็ทำเป็นรถปลาเสริมเข้าไปด้วย มันได้ให้คนไปตักบาตรตอนมันออกพรรษาชาวบ้านคือชายเรือไปตักบาตรวันเล่นทองที่ก้อนมันจะไม่ถนนไม่ถึง ต้องชายเรือไปข้างชาวบ้านจะไปตักบาตรวันออกพรรษา ก็เป็นประเพณีสืบต่อกันมานานเลย
คือเป็นประเพณีที่อยู่คู่กับคนในชุมชนนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่มันเป็นประเพณีคู่กับชาวในบ้างเลยแหละ พระทางน้ำนี่เรือพระทางน้ำนี่บางวัดเขาก็เหลือลาไปแล้วเพราะว่ามันทำลำบากแต่วัดแหลมทองจะ สืบสานต่อยอดไปเรื่อยๆคือแม่คาดเพื่อชุมชนเราชุมชนอยู่กับน้ำต้องตักบาตรทางเรือและผันเพื่อน
และอยากฝากอะไรถึงคนรุ่นใหม่ในการสืบสานประเพณีชักพระบ้างไหมครับ
ก็ยากไงคนรุ่นไม่ ส่งเสริมและถือตามประเพณีต่อไปเลยเรื่องไอ้การทำรถพนมพระเพราะว่ามันจะเป็นที่สั้นเป็นประเพณีดั้งเดิมพอจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประเพณีใหญ่ ซึ่งคนในบ้านก็ต้องทำเรือพนมพระ แบบส่งข้าวไป รวมประเพณีอยู่ตลอด
พวกผมขอขอบคุณมากครับ
ครับ
หลังจากเราได้ฟังมุมมองเรื่องการทำเรือพระรวมถึงประเพณีชักพระกันไปแล้ว ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงวัฒนธรรมกันบ้างนะครับ นั่นคือเพลงบอก
เพลงบอกนะครับเป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่โดดเด่น ซึ่งแสดงออกผ่านการร้องภาษาและทำนองที่โดดเด่นนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเจาะลึกถึงเพลงบอกนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับคุณแม่สุเพ็ญพรหมจันทร์เป็นผู้ที่เป็นศิลปินพื้นบ้านปากใต้นะครับผม สวัสดีครับ
ครับ
เพลงบอกคืออะไรเหรอครับ
เพลงบอกก็คือเพลงโบราณมามากลูกตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็มาตั้งแต่คนแรกนั่งนวด แต่ว่าเจ้าของเพลงบอกก็หลวงปานบอดนะอยู่ที่นครศรีธรรมราช นี่ก็ป้าไม่ได้เรียนไหน ก็พูดไป ร้องไป มันเป็นขึ้นมาเอง ต้องไอ้นั่นให้ได้ มุดโตให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นก็เราว่าไม่ได้ลูกเพลงบอก ถ้าเราไปไหนเราเห็นใครเราก็ต้องชมเขาให้ได้เขาใส่เสื้อลายหรือเขาใส่เสื้อเขียวหรือเขาใส่เสื้ออะไรนี่เราต้องชมเขาให้ได้
เพลงบอกทำไมถึงเป็นวัฒนธรรมของภาคใต้ได้อย่างไรครับ
ภาคใต้นี่เขาชอบลูกเขาชอบมากเลยเพลงบอกอ่ะเขาชอบมาก เขาชอบกัน โดยมากพอว่าเดือนจบปีจบเดือนนะลูกพอบอกว่าจบปีจบเดือนก็ทำขนมอะไรต้อนรับกันต้อนรับเพลงบอกนี่แหละแต่ก็ไปกันสี่ห้าคน มันมี ลูกคู่ด้วยไม่ใช่ไปแต่ป้าเป็นคนเดียวนะต้องมีลูกคู่5 คนหรือ4 คน ก็เหมือนว่ากันไป ชอบ
เพลงบอกมันร้องเกี่ยวกับอะไร มีทำนองเนื้อร้องยังไงครับ
เนื้อร้อง มันมุดโตขึ้นมาเองอย่างนี้ลูกมุดโตก็คือคิดขึ้นมาเองลูกคิดขึ้นมาเองแล้วก็ว่าไปเองนี่ป้าเป็นก็คิดขึ้นมาเองทั้งนั้น การที่ไหว้ครูอะไรก็คิดขึ้นมา มันแบบว่าพ่ออะไรก็เคยเป็น เพลงบอกมา
ที่มาของเพลงบอกคืออะไรครับ
ที่มา
ที่มาของเพลงบอกก็ ป้าเป็นก็นี่ ก็ว่ากันอย่างนี้
อืม
พอเดือนหกแล้วโดยมากแล้วเดือนหกนะจบปีจบเดือนเขาก็เดินว่า ขอเงินเข้าวัดทำบุญอย่างนั้นลูก
ชื่อเพลงบอกคำว่าบอกนี่มาจากอะไรทำไมถึงชื่อเพลงบอกครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนแล้วเขาเอาน้ำหวานใส่ขวดใส่กระบอกกัน <laughs> ใส่กระบอกแล้วก็เดินกินกันเดินกินแล้วก็เขาว่าเพลงบอกกันไปเรื่อยลูกบางไอ้คนที่เบรกไปนั่นน้ำหวานใส่บอกก็น้ำหวานตะโนดนั่น เดินกินกันไปเรื่อยแล้วเขาก็เรียกเพลงบอก ไปถึงก็เหมือนเรียกบอกก่อนเลยว่าพอเดินเดี๋ยวเดินก็มาถึงบ้านนี้นะ นั่นแหละเขาว่าเมื่อนั้นก็เราไปบอกเขาลูกมันไปถึงบ้านลูกบ่าวก็อาเป็นก็ต้องว่าเลย พอเดินเดี๋ยวเดินก็มาถึงบ้านนี้ ชาวบ้านเจอเรื่อยเจอเรื่อยก็ป้าเป็นต้องเอาเจอเขาให้ได้เลย นะ พอเดินเดี๋ยวดึงก็มาถึงบ้านโลกุนว่าโอไร ถึงบ้านโลกพอเดินเดี๋ยวดึงป้าถึงบ้านโลกุนว่าต่อยจ้าจ้าโลกุนป้าก็กุน
คุณแม่สุเพนพรหมจันทร์มีอะไรอยากจะสืบทอดให้รุ่นต่อไปไหมครับ
อยากลูกอยากสืบทอดให้ลูกหลาน มันของดีมากลูกมันเป็นของโบราณน่ะต่อไปมันไม่มีแล้วไม่มีสักคนถ้าป้าไม่ให้ใครก็แต่
อืม
อยากสืบทอดให้ลูกมา สืบทอดให้